เตะบอลก่อน ได้ครับ อุ้ย
โก
วิ่งวิ่งทั่วสนามเลยไม่มีตำแหน่ง มีแหละอุ้ยอุ้ย
แซงแล้ว
เฮ้ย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  มีแรงวิ่งก็เก่งแล้ว พี่รุดอะชอบตื่นมาวิ่งตอนเช้า
ทำไมเดี๋ยวนี้
เขาตื่นมาวิ่งตอนเช้า
ไม่หรอเพราะว่า
ไม่รู้อ่ะ
ฟิตเนสอะไรนะครูอันเหรอครูอัน
เขา
รุดรุด
ไม่เต้ไม่ตื่น
ฮะ
ไม่ตื่นเต้กับพี่
พี่รุดชวนเหมือนกัน
อ๋อเหรอไม่ไป
เราจะโทรชวนนายนายจะไปกับเราไหม
นี่
บอกพี่รุด
อ๋อเหรอ อ๋อคือคนไม่ไปธรรมดา
สบายครับมองมองหัวหัว
เออ เต้ทำไมเต้เดินตั้งเยอะหน้ายังนวลอยู่เลยเนี่ย
นี่ครับดูเหงื่อข้างหลังรูดละรูดให้ดูเลย มาแล้ว
ยังไม่ออกเออใช่
ไม่มีอ่ะไม่มา
พวกพี่นี่เหงื่อท่วมเลย
ไปสิ